สวัสดีครับ ผมนาย Pattanan Sawa เลขที่ เจ็ดกมห้าทับสาม วันนี้จะมานำเสนออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเรื่องยาลดกรดนะครับ บทนำ ยาลดกรดเป็นสารที่ใช้เพื่อลดความเป็นกรดในกระเพาะอาหาร โดยมักมีส่วนประกอบหลัก เช่น แมกนีเซียมไฮดรอกไซด์ หรืออลูมิเนียมไฮดรอกไซด์ ซึ่งจะทำปฏิกิริยากับกรดในกระเพาะอาหาร หรือกรดไฮโดรคลอริก ปัจจัยที่ส่งผลต่ออัตราปฏิกิริยาเคมีของยาลดกรด หนึ่ง พื้นที่ผิวของสารตั้งต้น ถ้ายาลดกรดอยู่ในรูปผงหรือเคี้ยวจนละเอียด จะมีพื้นที่ผิวมาก การสัมผัสกับกรดจึงมีประสิทธิภาพมากกว่าแบบเม็ดยาใหญ่ๆ ที่ยังไม่แตกตัว ส่งผลให้ปฏิกิริยาเกิดเร็วขึ้น สอง อุณหภูมิ ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้น อนุภาคจะเคลื่อนที่เร็วขึ้น โอกาสการชนกับชนกันของอนุภาคก็เพิ่มขึ้น ทำให้ปฏิกิริยาเกิดเร็วขึ้น สาม ความเข้มข้นของกรด ถ้ากรด เอช ซี แอล ในกระเพาะมีความเข้มข้นสูงขึ้น จะทำให้ปฏิกิริยาเกิดเร็วขึ้น เนื่องจากมีไอออน H บวกมากขึ้น ซึ่งพร้อมจะทำปฏิกิริยากับ โอ เอช ลบจากกรด การกวนผสม ถ้ามีการกวนหรือการเคลื่อนไหวในกระเพาะ ก็จะช่วยให้สารทั้งสองผสมกันเร็วขึ้น ทำให้อัตราปฏิกิริยาเพิ่มขึ้น การเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน ในกระเพาะอาหารของเรามีกรดไฮโดรคลอริก หรือ เอช ซี แอล อยู่ ซึ่งช่วยย่อยอาหารแต่บางครั้งกรดอาจเยอะเกินไป จนกัดกระเพาะ ทำให้เรารู้สึกปวดท้อง พอยาลดกรดเข้าไป มันจะทำปฏิกิริยาเคมีกับกรดพวกนี้ ถ้าปฏิกิริยาเกิดเร็วเกินไป จะเกิดแก๊ส ซี โอ ทู จำนวนมาก อย่างรวดเร็ว ทำให้เรารู้สึกแน่นท้องหรือเรอไม่สบายตัว แต่ถ้าปฏิกิริยาเกิดช้าเกินไป ยาจะไม่ออกฤทธิ์ทันเวลา เราก็จะยังคงรู้สึกปวดท้องต่อไป ดังนั้นในการผลิตยาลดกรด นักวิทยาศาสตร์ต้องควบคุมให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาพอดีไม่ช้าเกินไม่เร็วเกิน เพื่อให้ยาออกฤทธิ์ได้ดีและปลอดภัย สรุปนะครับ จากที่กล่าวมา เราจะเห็นว่าปัจจัยหลักๆ คือ พื้นที่ผิว ความเข้มข้น และสถานะของสาร ส่งผลต่อความเร็วในการทำปฏิกิริยาของยาลดกรดกับกับกับกรดในกระเพาะอาหาร ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ